สวัสดีครับ อยู่กับผมหนองคายเจริญจักรกลนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านที่รับชมอยู่มาชมการทำ ขุดสระและเจาะธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ หรือ บ่อน้ำสร้างความลึก 10 เมตรนะฮะ ทำควบคู่กันเลยครับ เพราะว่าเราเบ็ดเสร็จจบในที่เดียวนะครับ จบในที่เดียว ลูกค้าท่านนี้เป็น พ่อตาของพี่โหน่งนะครับ ก็คนรู้จักกันนะฮะท่านชอบแบบ ทฤษฎี สวนผสมผสานแล้วก็มีสระ มี การขุดเจาะบ่อบาดาลนะฮะธนาคารน้ำตื้นนี่น้ำเยอะมากนะครับ น้ำในผิวหน้าดินจาก นี่ลงไป 10 เมตรเนี่ยมีทุกบ่อนะครับ การันตีได้เลยที่เจาะมานะฮะผมเจาะจนทีมงานผมเจาะจนพรุนหมดแล้วนะครับหนองคายอุดร นะฮะหรือนครพนมก็ไปมาแล้วนะเดี๋ยวเราไปรับชมการทำงาน ของทีมงานหนองคายเจริญจักรกลพร้อมกันตอนนี้เลยครับ เอาเลย เริ่มได้ เนี่ยที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นจอมยุทธนะฮะทีมงานจอมยุทธ นักเจาะโลกนะครับ เจาะเสาเข็มก็สุดยอดนะฮะที่จะลงไปบ่อนั่นก็ลองซี่นะฮะ แป๊บซี่นักเลงหนองคายเจริญจักรกลนะครับ เพียงผู้เดียวฮะ ไปชมกันครับ ตอนนี้เราเจาะลงไปที่ 10 เมตรแล้วนะครับ เรานำท่อลงไปในได้ประมาณ 5 เมตรแล้วฮะ ก็จะเหลืออีกบางส่วนเท่านั้นนะฮะ น้ำขึ้นมาในระดับ 5 เมตรครับ เป็นที่น่าพอใจของเจ้าของบ่ออย่างยิ่งนะฮะ บ่อนี้ คือการทำธนาคารน้ำใต้ดินนี้จะเป็นการดึงน้ำ ใต้ดินทั่วทุก พื้นที่แถวนี้เข้ามาอยู่ในบ่อเรานะฮะ
พี่หันหน้าไปทางนั้นมันจะหันหน้า
ทำให
เฮ้ยอย่าเพิ่ง้
พื้นที่ของเราชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะครับ
เฮ้ย
นี่ฮะชมการลงบ่อ สวยๆของเราเลยฮะ การให้สัญญาณคนข้างล่างก็สำคัญนะครับ เดี๋ยวเข้ามารับชมกันใกล้ๆครับ
พ่อแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ได้ยินว่าไม่ทำงานนะสองคนนี้
ทำครับ
เด็กน้อยสองคนนี้ไม่ได้เงินนะครับวันนี้ นี่ครับ
ต่ำลงนิดนึงต่ำลงนิดนึง
ชมกันแบบอย่างใกล้ชิดเลยฮะ
เร็วเร็วต่ำลงนิดนึง
โอ้สวยสวยมากเป๊ะเลยครับ เข้าไปกันอีกนิดนึงครับ
วางลงอีก
นี่ฮะชมกัน
โอ้ยไปว่าประเด็นเสีย
ชิด
ขึ้นขึ้น
ก็พ่อต่อหัวนั่นดิ
ๆครับ
2 3 4 5 1
ทีนี้ผมพาท่านไป
ขึ้นเลยขึ้นเลย
รับชมการขุดสระขุดขนนะฮะ อันนี้ก็ยอดฝีมือของเราอีกท่านหนึ่งครับ นาสัญญาผ่องใส สระเนียนๆเลยฮะระดับความลึกที่ 5 เมตรนะครับ สระพักบน 4 เมตรมาตรฐาน เจาะลงล่างอีก 1 เมตรที่เห็นน้ำนั่นนะครับ นี่ฮะ เป็นการดำเนินงานของเราวันที่ 2 เองนะครับวันนี้ นี่ครับได้ดินถมบ้านถมที่ด้วยครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับหนองคายเจริญจักรกล รับขุดโคกหนองนาเจาะธนาคารน้ำใต้ดินด้วยทีมงานมืออาชีพมีประสบการณ์ผ่านงานมา มากพอสมควรนะฮะ ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนในผลงานทุกอย่างที่ออกมาคุ้มค่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่
ตอนนี้
หนองคายเจริญจักรกลเจาะ บาดาลน้ำตื้นนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ผมอยู่กับแม่เจ้าของที่นะฮะ
<laughs>
แม่เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้มันก็ดี
น้ำออกเยอะไหมแม่
เยอะเลย
น้ำเยอะเลยนี่ครับ
ผู้ใดสนใจก็มาเด้อ
มาเด้อมาเบิ่งผลงานกับแม่เด้อนี่เด้อครับ
<laughs> มาเด้อมาเบิ่งผลงานได้เร็วได้ใส่น้ำเร็วพร้อม
นี่น้ำมาแล้วครับดูดใช้สนุกเลย นะ
เบิ่งเด้อลองเบิ่ง
ครับเอาเดี๋ยวจะทำการลงไปข้างล่างเอาหัวออก ไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บซี่ลงไปเอานะโดรนลำนี้
เออดีเว้ย
เรียบร้อยครับ จบแล้วครับ
จ้า
bye bye ครับผม bye bye มองกล้องไปด้วยเย้เยี่ยมแม่แม่
เยี่ยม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 
เยี่ยม เรียบร้อยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ
น้ำมันจะขึ้นมาจนถึงที่นั่นเนาะ
มีแล้วฮอดพงอยู่แล้ว
ขึ้นมายังไงได้แม่